ปกติในยามเช้าของทุกวันนะครับที่เมือง Nha Trang นี้นะครับก็จะมีพระอาทิตย์ขึ้นในบริเวณตำแหน่งนี้นะครับ แต่ปรากฏว่าวันนี้เราอาจจะ ไม่ได้เห็นเพราะว่ามีบรรยากาศครึ้มเข้ามานะครับดู เขาเรียกว่าดูอากาศมันเย็นเข้ามาทดแทนแสงพระอาทิตย์แรกของวันนะฮะเอาแต่ว่าบรรยากาศนี้ก็ดีเหลือเกินนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในสักนิดนึงไปดูคนหนุ่มคนสาวนะครับวัยรุ่น ผู้มีอายุสูงวัยหน่อยก็ได้ครับ นี่เขามาทำกิจกรรมถ่ายรูปกันยามเช้า สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะครับนี่นะฮะ ใช้ได้เลยนะฮะนี่ อ้าวครับ ตอนนี้มีเหตุการณ์คนจะจมน้ำแล้วครับผม อ้าวมีคนเข้ามาช่วยแล้วนะฮะ อ้าวอ้าว โอ้เป็นตะคริวครับน้ำค่อนข้างลึกพอสมควรเลยครับ อ้าวมีคนมาช่วยแล้วครับ โอ้ โอ้โหหายใจหายคอแทบไม่คล่องเลยนะเนี่ย โอ้ เกิดเป็นตะคริวขึ้นมาครับแล้วบริเวณตำแหน่งน้ำนี่ค่อนข้างลึกพอสมควรเลยครับ โอ้อ่ะมาเดี๋ยวช่วยกันเข้ามาครับช่วยกันเข้ามาครับ โอ้เป็นสุภาพสตรีนะฮะ อ่ะพยายามพาเธอเข้ามาแล้วครับ ดีมากเลยที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมากนะครับถึงสามารถมีคนเข้ามาช่วยเธอได้ทันครับ โอ้ โอ้ เยี่ยมเลย โอ้ถือว่าหมดกำลังฮะเมื่อกี้ฮะ อ่ะถือว่าโชคดีเลยนะครับรอดพ้น จากอาการจมน้ำได้ <sighs> โอเคเลย ต้องขอบคุณพลเมืองดีเมื่อกี้นะครับที่เขาเข้ามาช่วยนะครับ